สวัสดีค่ะ <laughs> ขำกันใหญ่ วันนี้น้องหลาวเงินจะมาพาทุกๆคนมาเที่ยวนะคะ เที่ยวสถานที่เมืองยาง ใกล้ๆ นี่เอง ใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้มากเลย คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามาได้ไงนะคะ มากับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามากันยังไง ไม่รู้ โอ้ย
ชะลอมา
คือคลิปก่อนน้องหลาวเงินเคยมาถ่ายนะ ที่น้ำกาว น้ำกาว น้ำกาว ที่น้องหลาวเงินบอกว่าน้ำกาวไง
นี่มันก็ว่าไหนยังอยู่นางงามเลยก็ยังบอกไม่
คือเขาเพิ่งเปิดให้เที่ยวเลยตอนอันเปิดอะไรกี่วันอะ
ตา 4-5 วันอยู่แซ่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน คือเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ คือยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามาได้ไง งงๆ ไป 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 เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ตอนนี้ มากับสาวๆ เยอะเลย คนเห็นอะไรกันไหม ทุกคนเห็นอะไรกันไหม <laughs> คือแบบเลย โอ๊ย ทำไมมันเรียงกันแบบนี้เลยอะทุกคน ปลา เขาเลี้ยงไว้เลยเหรอ น่าจะเลี้ยงไว้ บอกว่าถ้าเรามาสั่งแบบเอาปลาจี่อะไรเงี้ย ปลาเผาเกลือ เอ้ย ปลาอะไรเงี้ย ก็จะเลี้ยงไว้ ในนี้ดูสิ มันเรียงกันสวยมากเลยอะ คือมันไม่ไปไหนเลยอะ มันอยู่แบบเฉยๆ เออ ต่อแถวกันเลย ตอนนี้สาวๆ เขาทำ จะไปนั่งหาที่นั่งกัน ไม่รู้ว่านั่งตรงไหน โอ้ มีข้าวซอยน้อย ข้าวซอยน้อย
อาโล เขานั่ง เขานั่ง
นี่เรานั่งข้างบนนะคะ เราไม่ลงไปนั่งข้างล่าง เพราะว่ามันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วตอนนี้ นั่งที่เก้าอี้แบบนี้นะคะ เขามีเก้าอี้ไว้ข้างบน
เอาดีๆ เลย
บรรยากาศดีมาก ลมแบบ มันอยู่ในต้นไม้เลยอะ อยู่ใต้ต้นไม้ มันเป็นในนานะ ตอนนี้คือสาวๆ เขาสั่งข้าวซอยน้อยมานะคะ คืออิ่มมาจากบ้านแล้วก็สั่งแค่ข้าวซอยน้อยนะคะ อันนี้มาล่า ตีนไก่มาล่า พี่สะใภ้เอามาให้นะคะ คือพี่สะใภ้เขากินอยู่ด้านล่างนะคะทุกคน สาวๆ เยอะเลย กับสาวๆ เขานะคะ คือสรุปตอนนี้คือน้องสีนวลยังไม่มานะคะ ใช่ไหม ยังไม่มา คือโทรเรียกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่า บอกว่า เออ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่มานะคะตอนนี้ เมื่อกี้โทรมาอีกรอบแล้วว่าแบบอยู่ไหนกันอะไรเงี้ย บอกว่าอยู่ตรงนี้ เออ โอเค เดี๋ยวมาว่ะ โอเค ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือไม่มานะคะ รอดูกันทุกคน ร้อนอ่ะตัวนี้ ร้อนๆ แบบร้อนพร้อมเย็นๆ ลมเย็นๆ นะ ไม่รู้ สองใจ <laughs> ไม่ใช่สองใจนะคะ คือทุกคน คือตรงนี้มันจะเป็นนาใช่ไหม แล้วก็มันก็จะมีน้ำอ่ะ แล้วเขาก็ทำที่เที่ยว สามารถทำที่เที่ยวได้นะคะ เวลาเขาไม่ทำนา แล้วก็สำหรับสงกรานต์นั่นแหละ แต่ถ้าเวลาไม่สงกรานต์ก็คือไม่มีที่เที่ยวนะคะ เพราะเขาจะทำนา แล้วตอนนี้ <coughs> แล้วก็ตอนนี้เขาเปิดให้เที่ยวนะคะ เพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วตอนนี้คือแบบว่าข้างหลังเนี้ยเขาปลูกอะไรเอ่ย ปลูกอะไร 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 ปีสี ปลูกแตงอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแตงอะไร น้องหลาวเงินไม่รู้นะว่าแตงอะไร
รู้แต่ว่าแตง
แตงโมหรือเปล่า ใบมันเหมือน ไม่รู้ว่าแตงอะไร น่าจะเป็นแตงโมหรือว่าแตงกวาอะไรอย่างงี้นะคะ ดู เขียวกรี๊ดเลย ยังไม่ลูกนะคะ แต่ของน้องหลาวเงินเขาลูกแล้ว ออกลูกแล้ว ยังไม่ได้ไปถ่ายให้พี่ ยังไม่ได้ไปอัปเดตให้พี่ๆ ทุกคนได้ดูนะคะ ที่สวนแตงน้องหลาวเงินอ่ะ กะจะไปอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปนะคะ ตอนนี้มาดูของคนอื่นก่อนนะคะ ว่าเขาปลูกเยอะนะ ดู เต็มเลยอะ แดดก็แรง ร้อนก็ร้อน ของน่าจะเป็นของพี่น้องมอนเก้นะคะ ของมอนเก้เขา ตอนนี้ <clears throat> เราอีกแป๊บนึงเราก็จะกลับแล้ว เพราะเราอิ่มมาแล้วนะคะ คือเรากินส้มตำกินอะไรมาแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว เราก็เลยแบบแค่มาดูว่าเขาเปิดหรือยัง มาดูว่าแบบยังไงอะ คือเขาเปิดให้เที่ยวขายอะไรหรือขายอะไรบ้างนะ คือไม่ได้ขายอะไรมากหรอก แค่แบบมีข้าวซอยน้อย แล้วก็อะไรนะ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง ปิ้งย่าง แล้วก็อีกอย่าง ส้มตำ ใช่ แค่นี้นะคะ แค่นี้เลย ก็เลยบอกว่าเราก็อิ่มๆ ก็เลยแบบไม่กิน ก็คือมาเที่ยวลมชมวิว แล้วก็กลับบ้านนะคะ แค่นี้ก็สุขใจ
ใช่ค่ะ
<laughs> เหมือนได้เที่ยว เหมือนได้เที่ยวอยู่แล้วนะคะ คือสรุปตอนนี้ก็คือเราจะกลับแล้ว ก็ขอตัวพี่ๆ ทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ แล้วกดแชร์ แล้วกดติดตามให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงิน สาวน้อยคนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ